จากการที่ ได้ มีปัญหาร้องเรียนต่างๆหลายเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องของ ความสะอาดบ้างเรื่องของ ความเสียหาย ของถนนบ้างหรือว่าอาจจะเป็น ฝาคูระบายน้ำ ไฟฟ้าแสงสว่างไม่สว่าง อะไรต่างๆเหล่านี้ครับหรือปัญหาบางครั้งบางคราวน้ำ เจิ่งนอง ซึ่งเพื่อให้เป็นการทันกับเวลาทันกับเหตุการณ์ เพื่อไม่ต้องให้ทางด้านของ พี่น้อง ในเขตเทศบาลเมืองกระบี่นั้น ต้องรอนานเกินไป ก็ได้ให้รองปลัดเทศบาลทั้งสองท่านก็คือ นายกิจจากาลวงศ์ลงไปดูแลที่ตำบลกระบี่ใหญ่ และให้นายพิเชษฐ์พันจินาไปดูแลในเขตตำบลปากน้ำเมืองกระบี่ ซึ่งนอกจากที่จะมี รองปลัดเทศบาลลงไปแล้วก็ยังมีสมาชิกสภาเทศบาลแต่ละเขต พร้อมทั้งเลขานุการนายกเทศมนตรีคือนายนิกรลิ่มเถา ก็ลงไปยังเขตชุมชนต่างๆเพื่อไปรับฟังปัญหาลงไปแก้ไขปัญหา ของความเดือดร้อนต่างๆและก็ไปติดตามงานด้วยว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น เพื่อได้เห็นได้สัมผัสและก็ได้แก้ไขปัญหา ซึ่งก็ขณะนี้ ผลปฏิบัตินั้นก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ เพราะฉะนั้นก็เรียนว่าในส่วนของ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยนะครับ เรามีช่องทางในการที่จะให้ท่าน ได้ ร้องเรียนเข้ามาหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของหมายเลขโทรศัพท์199เหตุด่วนนะครับก็แจ้งมาได้หรือมีปัญหาติดขัดอะไรก็แจ้งมาได้ หรืออาจจะไปทางด้านของ www.krabicity.go.th ก็ได้ หรือแม้กระทั่งวันนี้ Facebook ของสำนักงานเทศบาลเมืองกระบี่ก็เปิดช่องให้ทั้งหลายเช่นเดียวกัน นอกจากในส่วนนั้นแล้วนะครับ ทางด้านของการใช้โทรศัพท์แจ้งเหตุเข้ามาก็สามารถแจ้งเหตุได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นวันนี้ครับก็เรียนว่าการดำเนินการในเรื่องของ การทำงานในเชิงรุกนั้นก็จะมากขึ้น การลงในพื้นที่ของฝ่ายประจำนั้นก็มากขึ้น ซึ่งเมื่อก่อนนั้นส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นทั้งทางด้านของฝ่ายบริหารซึ่งมาจากการเลือกตั้งและก็สมาชิกสภาร่วมกับทางชุมชนแต่วันนี้นั้นก็ได้ มีนโยบายนะครับให้ทางด้านของฝ่ายประจำที่สามารถตัดสินใจ ตัดสินปัญหาแก้ไขปัญหา ได้โดยตรงทีเดียว นั่นถือว่าวันนี้ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราได้ลงไปดำเนินการในเชิงรุกมากขึ้นครับ